ตอนนี้เราออกจาก Phakding มาแล้วนะกำลังจะเดินทางไป Namche ตรงนี้จะเป็นที่สั้นๆที่จะเป็นทางลาดนะ นอกนั้นเราไต่ ขึ้นตลอด ไม่มีสิทธิ์ได้ถ่ายอะไรไม่เห็นเลย โอเคก็เป็นทางลาดสั้นๆแล้วเก็บบรรยากาศ รอบๆมาให้ดูก่อน นี่คือภูเขาสูง ก็เก็บภูมิทัศน์รอบตัวเขาสูงมาให้ดูก่อนนะ ตอนนี้หยุดพักแป๊บนึง ยอดนู้นก็จะประมาณ 6,500 เมตรนะ ความสูงจากระดับน้ำทะเล ตอนนี้ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่าฟอก มีหมอก ข้างล่างจะเป็นลำธาร ธรรมชาติสวยงามแหละแต่ว่าโอ้กินแรงมากนะครับ จาก Phakding ไป Namche Bazaar นี่เรียกว่า 7 ชั่วโมงสำหรับวันนี้เราน่าจะมีสัก10 ชั่วโมง กว่าจะถึง Namche Bazaar ก็6 โมงเย็นพอดี ออกเดินตั้งแต่8 โมงเช้า โอเค นี่คือทีมงานของเรา เซฮาย นู่นคือ ไกด์ของเรา โทรศัพท์อยู่นู่น นี่คือยอดเขาสูง เสียงเฮลิคอปเตอร์ก็ยังดังอยู่ตลอดทั้งวันนะ คนผู้ป่วยบ้างสัมภาระบ้าง นักท่องเที่ยวบ้าง จาก Phakding มาไป Namche Bazaar ไกด์บอกว่ามี5สะพานแขวนแบบนี้นะ suspension bridge เด้งมากเลย เดี๋ยวเราดูกัน เราจะถ่ายได้สักถึงไหน คือที่กลางสะพานมันจะแกว่งมากนะกลัวโทรศัพท์หลุดมือ นี่คือภูเขาสูง นี่คือ downstream เฮ้ข้างหน้า ได้พาถ่ายวิดีโออยู่ โอ้ย ถึงตรงนี้ก็จะเด้งน้อยหน่อย กฎของการเดินที่นี่ถ้ามีดองกี้ ยักษ์เดินผ่านมาจะต้องปล่อยให้พวกสัตว์ที่แบกหานะข้ามไปก่อนนะเพราะเขาจะไม่หลบเรา เราจะไม่มีที่หลบ เวลาเจอฝูงยักษ์ก็ต้องปล่อยให้ฝูงยักษ์เดินลงมาก่อนนะครับ โอเค ยักษ์ผ่านไปละ อันนี้เราต้องข้ามสะพานอีก เป็นสะพานที่3กว่าจะถึง Hillary Bridge ชนะไป
ฮะป้าไปก่อนเลย
สะพานแขวนอันที่4ลมแรงมาก สะพานก็แกว่ง ไปเดินไปแดดก็แรงลมก็แรง ไอ้สะพานแขวนเนี่ยมันจะมาเหนื่อยตอนที่ใกล้ๆจะถึงฝั่งนี่แหละ มันขึ้นเนินแล้วมันเด้งด้วยอ่ะ จบสะพานที่4สะพานน่าจะเจอฮิลลารีบริดจ์แน่นอน โอเค เราเลาะไหล่เขานี่ไปนะ ถึงนู่นเราเดี๋ยวจะข้ามฮิลลารีบริดจ์แล้ว ตัวนี้ก็ น้ำตกนะ ธารน้ำ สวยงามมาก แดดร้อน แสงจัดมองกล้องแทบไม่เห็น เอาละครับ เรามาเจอบันไดดูดวิญญาณอีกแล้ว บันไดนี้น่าจะดูดพลังงานทั้งหมดเลย ที่กินมาเมื่อกี้นี่ โอ้เห็นบันไดแล้วเซ็งเลย ขึ้นไปไม่มีที่พักด้วย สะพานที่5 Hillary Bridge น่าจะใช่นะ เป็นสะพานแขวนสุดท้าย ก่อนที่เราจะเข้า Namche แต่ Namche นั้นอยู่อีกไกล Namche เป็นแค่ความฝันเล็กๆความฝันลิบๆต้องเดินกันอีกยาวไกลวันนี้ น่าจะถึง6 โมงเย็นแหละ นี่ก็แค่ ยังไม่บ่ายโมงเลย เดินกันยาวไป ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือ Hillary Bridge นะครับผมสะพานแขวนตัวสูงตัวบนนู้นนะส่วนตัวล่างเนี่ยเป็นสะพานเก่าแต่ตอนนี้เขากำลังจะทำสถานีบันจี้จัมป์กัน นะครับผมแต่ยังไม่เสร็จแต่เราจะต้องไต่บันไดตรงนี้นะครับเป็นบันไดดูดวิญญาณขึ้นไปจนถึง ข้าม Hillary Bridge เราจะเข้าสู่ Namche อีกทีนึง นะครับผม โอเค เรามาถึง ทางที่จะเดินสะพาน Hillary Bridge แล้วนะครับผม สิ่งที่บากบั่นมาคือ ภูเขาที่สูงเสียดฟ้าแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม
We are in Hillary Bridge, yeah.
Yeah.
Ooh.
นี่คือไกด์ของเราอิสลาน leading me to Hillary Bridge ทุกกลุ่มที่เดินมากับเราเนี่ยเราอนุญาตให้ผ่านหมดนะครับ แซงไปได้เลยครับ <laughs> เราจะเป็นกลุ่มหลังท้ายเอง ตรงนี้เข้าคิวถ่ายรูปกันอยู่นะครับ สะพานดัง Hillary Bridge เรากำลังข้าม Hillary Bridge นะครับผม สูงมากๆนี่จะมีตัวล่างอยู่ด้วยนะเขาไปทำตัวบันจี้จัมป์แล้วตอนนี้ คือ โทรศัพท์มือถือต้องจับมั่นๆเลยนะ ป้องกันโทรศัพท์หล่น แค่นี้ก่อนดีกว่า โอ้ยลมแรงมาก ลมไม่เย็นแรง ตัวจะปลิวอ่ะ จะปิดโทรศัพท์ก็ไม่ได้ โอ้ยมาถึงมอนโจแล้วนะครับผมเชียงใหม่ มอนโจมอนโจ ตรงที่เรามาถึงตรงนี้คือมอนโจแล้วนะถ้าเราเดินเข้าไปตรงนู้นนะครับผมไต่ระดับขึ้นไปนู่นก็จะเป็น checkpoint ที่จะเข้าสกามันธาNational Park นะ ทุกคนก็ต้องไป checkpoint ที่นั่นหมดนะครับผม นี่คือสิ่งที่ผมเคยเอารูปมาให้ดูว่า เราน่าจะเอาไดนาโมใส่เข้าไปในนี้เพื่อปั่นไฟนะ น้ำมันไหลทั้งวันทั้งคืนนะเนี่ย ตอนนี้ผมได้มาถ่ายรูปนี้ ด้วยมือของตัวเองแล้วได้เห็นด้วยตาของตัวเองแล้ว หลังจากที่เคยได้โพสต์ ภาพนี้ไว้นะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งไว้ให้ดูอีก This is my resort. You go up, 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 and there is a stairway to heaven. อีกแค่ไม่กี่ขั้นเองมันขึ้นไม่ไหวเว้ย โอเค ลองดู ฮึบๆหน่อย จำโอ้ย รีสอร์ทกู ขึ้นมาอยู่บนยอดเขาเลย แม่งสูงสุดเลย โน่น namche bazaar ข้างล่างมีตั้งเยอะตั้งแยะ แม่งมาเช่า มาจองโรงแรมข้างบน นู่น porter เรามาถึงนานแล้ว กูขอนอนก่อนละอันดับแรก
Art gallery.
Yeah. เสียเราพามากินร้านญี่ปุ่นแล้ว ฮะ North Face Shop นี่คือ North Face Shop ของแท้เนาะ เปิดว่าพี่เข้าไปดูสิ
มันฟรีแยะ ฝั่งนี้น่าจะถูกปากกว่ามองตาปริบเลย
<laughs> เอาร้านไหน
ฮะอันไหนดี
อยู่ไหนวะ เออเปิดเปล่าวะ นะ เดินมาแล้วก็ต้องกินนี่ วันนี้พาไกด์มากินอาหารญี่ปุ่นซะหน่อย
มา
เขาเอาหรือเปล่าไม่รู้แล้วแต่เขา
Rice,
Right.
fried chicken,
Onion. โอเคโอเค อ่า เอา on the top ตามเลย
มาขั้นสุดท้ายนะ
ห้าขั้นสุดท้าย Stairway to Heaven หน้าที่พักนะครับผมก็วิวก็จะประมาณนี้ครับ เราก็อยู่ที่ namche bazaar นะครับผมเนปาล วันนี้เป็นวันที่ทำ acclimatize นะครับผมปรับสภาพร่างกาย 2 คืนที่นี่นะครับผมเราจะเห็นวิวนี้ไปอีก 2 วันนะครับผมอันนี้คือหน้าโรงแรมเรานะวิวก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนด้านล่างนี่คือ เมือง namche bazaar เราขึ้นมาพักโรงแรมที่สูงหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นไป viewpoint มันจะสูงกว่านี้ใช้เวลาเดินประมาณ 2 ชั่วโมง ไปกลับ 4 ชั่วโมงนะครับเพื่อจะขึ้นไปทำ acclimatize นะครับผมเป็นการปรับสภาพแล้วกลับลงมานอนในที่ต่ำ